สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง Som a2m นะครับ วันนี้เราจะมาชม ต้นคริสต์มาสนะครับ กับช่วงเทศกาล คริสต์มาส ปีใหม่ของชาวคริสต์ในช่วงคริสต์มาสนี้เราจะมาทำความรู้จักกันนะครับนี่ครับที่เราเห็นอยู่นี่คือต้นไม้ที่ประดับไฟสวยๆแล้วก็ประดับ ด้วยของขวัญนะครับหลายๆคนรวมทั้งผมด้วยนะครับ ในช่วงใกล้ๆปีใหม่และช่วงเทศกาลคริสต์มาส หลายๆที่จัดงานเราก็เห็นเข้าใจผิดมาตลอดนะครับนึกว่าต้นคริสต์มาสเรียกว่าต้นคริสต์มาส แต่นี่ครับต้นคริสต์มาสจริงๆก็คือต้นไม้แบบนี้นะครับ ที่เราเห็นนี่ สีสวยๆเนี่ย จะเป็นใบนะครับ ใบเลี้ยง ไม่ใช่ดอกนะครับ ส่วนดอกของเขาก็เป็นสีเหลืองนะครับใบก็จะเป็นสี ขาวสีชมพู สีแดง แล้วแต่ สภาพอากาศนะครับ ต้นคริสต์มาสนี้จะมีความสูงประมาณ 1 เมตรถึง 3 เมตรนะครับเป็นพุ่ม จะมีชื่อเรียก ภาษาสากล แต่คนไทยก็จะมาเรียกกันว่าต้นคริสต์มาส จะเป็นต้นไม้ที่อยู่ในสภาพอากาศ ที่เย็นๆนะครับ ประเทศไทยก็จะมีนำเข้ามาปลูกแล้วนะครับมาปลูกได้ประมาณสัก 5-6 ปีแล้วทางภาคเหนือที่มีอากาศเย็นๆนะครับจะต้องปลูกก่อนฤดูหนาวนะครับ แล้วก็จะสีสวยอันนี้จะเป็น นำเข้านะครับนำเข้ามาจากต่างประเทศ เรามาเดินชมเห็น ถ่ายมาให้ชมกันนี่นะครับ ต้นเดียวนะครับในต้นเดียวจะมีสี นี่นะครับ สีใบข้างล่างนี้ก็จะเป็นสีเขียวๆส่วนใบเลี้ยงด้านบนก็แล้วแต่สภาพอากาศก็จะเปลี่ยนสีไป สีแดงสดสวยนะครับ เราเข้าใจผิดกันมานาน วันนี้เอามาให้ชมกันครับต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาสนี่จะมี ยางนี่จะเป็นพิษนะครับยางเป็นพิษ ใบเลี้ยงสีจะเข้มจะอ่อน หรือสีเปลี่ยนไปก็ตามสภาพอากาศนะครับ เป็นต้นไม้ที่สวยนะ ในเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยต้นคริสต์มาสจริงๆนี้ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้เอามาประดับกันหรอกครับที่เอามาประดับก็จะเป็นต้นไม้ สีเขียวๆ diy นะครับเป็นต้นไม้ diy ตามห้างตามศูนย์การค้าต่างๆหรือว่าตาม ในห้องในออฟฟิศ ในบริษัทที่ซื้อไปประดับกันนะส่วนมากก็เป็นต้นไม้ diy เนี่ยครับจะทำจาก ส่วนมากจะเป็นต้นสนนะอันนี้จะเป็นสนพุ่ม สนมังกร จะเอาเป็นสดก็ได้หรือว่าจะเอาเป็นตากแห้งก็ได้นะครับตากแห้ง มาเพิ่มสีด้วยการเพิ่มสีเขียวเป็นย้อมสีหรือว่าพ่นสีเข้าไปก็ได้นะ หรือเป็นสดก็ได้หรือจะเป็นต้นสดก็ได้ให้เป็นลักษณะทรงพุ่มแบบเนี้ย นี่ครับอันนี้ก็เป็น diy นะครับ diy จากสน มาเป็นต้นคริสต์มาส เราก็ หลงผิดมาตลอดอะเรียกผิดมาตลอดเจอต้นไม้สีเขียวๆหน้าห้างที่เขาประดับไฟสวยๆเราก็เรียกต้นคริสต์มาสคริสต์มาสหรือหลายๆท่านก็อาจจะเข้าใจแบบนั้นนะครับเนี่ยฮะที่เขาประดับไฟประดับ เป็นของขวัญแบบเนี้ยในเทศกาลคริสต์มาสวันนี้เราเอาต้นจริงมาให้ชมกันพร้อมกับชมต้นไม้ประดับที่ไม่ใช่ต้นคริสต์มาสจริงๆที่ประดับไฟสวยๆร่วมฉลองวันคริสต์มาสวันขึ้นปีใหม่ของพี่น้องชาวคริสต์ไปพร้อมๆกัน อันนี้ก็เป็นต้นสนนะครับต้นสนเรามาทำความรู้จักกันครับกับต้นคริสต์มาสจริงๆ ขอขอบพระคุณนะครับที่ รับชม ช่อง Som a2m เรามีสาระดีๆแบบนี้มาให้ชมกันเรื่อยๆเลยครับ อย่าลืมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Som a2m ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ